โอเค สวัสดีครับทุกคนครับผม มาอีกแล้วครับผม หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมครับ เหรียญเจริญพรเก้าเก้าครับผม วัดห้วยด้วนครับผม หนองบัวนครสวรรค์ครับ ดูนะครับผม เป็นไงครับทุกคน เนื้อทองเหลืองนะครับผม นี่สุ่มสุ่มสุ่มเปิดเปิดกล่องนะครับ ผมสั่งมาจากเพจครับผม เป็นไงบ้างครับ ดูโค้ดตรงนี้นะครับ จะตอกคำว่าพัดกลับหัวนะครับผม ตรงนี้นะครับผม สวยเลยนะครับเหรียญนี้ เป็นไงครับ โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะ นำพระใหม่มาแกะกล่องอีกนะครับผมลุ้นเนื้อครับผม คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคน กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมกดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ